สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเลยต่างประเทศมื้อนี้มาผมพ่อก็ส่องสาวแพงพี่น้อง มาพบมาพบมื้อนี้ก็ ได้ทำกลางบรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนเฮาเลยพี่น้องเอ้ย แม่ม่านก็จนสิเป็นวินแล้วพี่น้องอยู่ก็ยากนะพี่น้องเนาะ ท้อง แก่แล้วท้องก็ลงแล้วพี่น้องลุกก็ยากไปก็ยากนะพี่น้องเนาะ ไปใจก็ยากพี่น้องอันนี้ก็ อากาศมันก็เย็นๆขึ้นนิดหนึ่งจังได้ออกมาเบิ่งเพื่อนใหม่นะพี่น้องเนาะ อากาศนี่เผาไหม้แห้งอะไรพี่น้องเอ้ย เผาห้องอะ โลกร้อนอะโลกร้อนอะไรนะพี่น้องเนาะโอ้ อยู่จนสีบ่ได้เลยพี่น้องแม่ม่านกะ ออกมาอยู่ ตรงไห่ตรงหน้ามันเย็นนะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอาแหมมาดิไห่ตรงหน้ากะ มาเบิ่งเฮือนใหม่นะพี่น้องเนาะ มาพี่ก็เย็นเย็นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโถส้วมนะพี่น้องเนาะ โถส้วม ที่เพิ่นจะใส่อะไรพี่น้องเลย ใหญ่เติบพี่น้องไป โถส้วมที่ใส่ห้องน้ำ แบกสามสี่คนก็ยัง แบกสามสี่คนก็ยังบ่ขึ้นนะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ มานอนตูบตัวนี้โอ้เย็นอยู่จ่อยๆนะพี่น้องเนาะบรรยากาศ แถวนอกนอกเมืองพี่น้อง แล้วมานอนถึงแถวนี้ก็ รับอ้อยจ้อยเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็น ห้องเก็บเครื่องนะพี่น้องเนาะ มีกะโหล สงสัยมันเหลือกับซีมัง แล้วก็กระเบื้องประตูตัวนั้นยังบ่ได้ใส่พี่น้องสิกลับไปเบิ่งทางในก่อน เมื่อหลายอย่างไปอย่างมากกับมือพี่น้อง ของสะเพงก็ลงหลายอย่างนะ นอนก็หอนบ่หลับพี่น้องลูกตีน ลูกทั้งตีนทั้งเจ็บอีเข่งพี่น้อง ท้องกับปั้นเนาะก็สิออกเลย ใกล้คลอดแล้วก็ ท้องสะเพงนี่ก็ปั้นเบิดคืนพี่น้องนอนก็จนบ่ได้ บีแข่งก็ปั้นอีกพี่น้อง แม่แม่ผู้ใดเคยเป็นแบบสะเพงพี่น้อง อยู่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ทางอากาศร้อนอีก คันสะเพงอยู่กำนี่ ตายเลยพี่น้องเอ้ยคันอยู่กำร้อนนี่ ก็สิอยู่ได้หรือบ่ ทางเบิ่งนะพี่น้องเนาะถ้าได้ปาดก็ได้อยู่กำคือเก่านะพี่น้องเนาะ ถ้าได้ปาดก็ต้องได้อยู่ตะลึงคือเก่านะพี่น้องเนาะเราก็ต้อง กินน้ำร้อนเพื่อเอิ้นเพื่อเอิ้นน้ำนมนะพี่น้องเนาะ แฟนก็ว่าใส่ลูกสะแพงให้กินนมแม่พี่น้องเอ้ย คันมีนะพี่น้องเนาะคันบ่มีก็ต้องได้กินนมเสริม กะ อย่าให้กินนมแม่แล้วพี่น้องเนาะมันจังบ่เปลืองพี่น้องแล้วก็ลูกเฮาก็จะแข็งแรงพี่น้องเนาะหากินนมเฮาเองพี่น้อง ลองติดตามต่อไปว่าสะแพงสิมีน้ำนมให้ลูกกินหรือบ่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีนี่ก็ หนักอีกนะพี่น้องเนาะเพราะว่าค่ะ คุมื้อนี้นมก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย นมเสริมก็แพงเนาะคันสิให้กินนม อันนั้นก็จะให้กินนมแบบว่ามันดีๆแน่นะพี่น้องเนาะ แต่ ดีสุดก็คือนมแม่พี่น้อง อ่าสะแพงก็จะสิหาแนวมาบำรุงนะพี่น้องเนาะเพื่อให้มีน้ำนม ให้ลูกกินพี่น้อง สะแพงก็บ่อยากให้ลูกกินนมเสริมเพราะว่าหนึ่ง มันแพงพี่น้องแล้วก็สองมันก็แบบ เฮาก็บ่ฮู้ว่าลูกเฮาสิถึกหรือบ่นมเพราะบ่ถึกเด็กน้อยมันก็สุกนะพี่น้องเนาะถึกเด็กน้อยมันก็ ถ่ายยากพี่น้อง อ่ะมื้อนี้สะแพงก็มาอยู่ในเรือนใหม่คือเก่าพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งห้องน้ำว่า เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนพี่น้องมันก็มาคนเดียวพี่น้องจุกจักมาคือเก่าพี่น้อง บ่หยังเพิ่นก็ไปเวียก หอยตีนหมาก็ยังบ่ได้ลบพี่น้องเนาะ เพิ่นคือสิลบให้อยู่ อ่ะ อันนี้ก็เป็น หน้าบ้านเนาะพี่น้องจักเพิ่นสิเฮ็ดคันไดแล้วก็เสาโซ่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแล้วเพิ่นก็เฮ็ดคันได เพิ่นก็เสร็จบันไดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะอืม แล้วก็เสร็จเสาโซ่พี่น้อง ขนาดอยากค่ำๆมันยังอยากร้อนเนาะพี่น้องเนาะตะเว็นก็ ร้อนแฮงเลยพี่น้องเอ้ย บ้านเฮานี่เนาะ ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้องแต่ส่ำสงกรานต์แล้วนี่ก็ ปกติเดือนเดือนนี้มันจะบ่ร้อนปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ร้อนอยู่แต่ว่าสิบ่ร้อนปานนี้อันนี้ร้อนพี่น้องก็ยังสิเป็น เดือนสี่เดือนห้าพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้แล้วนี่ฮะ บ่จักเด็กน้อยบ่จักแม่ปุ้งก็อยู่ยากเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเข้าไปเบิ่งอัน เฮือนก่อนพี่น้องเพิ่น ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสล่ะ
คือ
อ้าวคือว่าติดบ่ถูก
อันนั้น ตะกี้หันว่าสิปิ้นออกมาพี่น้องหัวสวม
อืม
วันนี้เราว่าให้ปิ้นไปพุ่นแต่ว่ามามัน
ปิ่นไปทางข้าง เออ แต่บิดเพิ่นจะคิดว่า สิปิ่นออกมานี่
แม่น
แล้วเพิ่นให้ปิ่นไปทางข้าง
เออเพิ่นให้ปิ้นลงมาพุ่น
ปิ่นแบบใด
แล้วปิ้นหน้าเขาเถอะ
ปิ่นหน้าไปทาง
ปิ้นเข้าพวก
เออปิ่นเข้าผา
แม่นบ่ได้ปิ้นมาพี่
เออ เดี๋ยวจะมั่งตัวใดมั่งตัวหลุมนี้ มั่งตัวใดซะ
บ้านมันเกิดมันได้ใหม่
อ๋อ อ่ะ ดูพี่น้อง เพิ่นก็ กำลังปูพื้นนะพี่น้องเนาะเทิงผากะ ถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเทิงผา แต่ตัวนี้ พื้น พื้นจะเป็นสี สีเทาเนาะพี่น้องเนาะเทา เทาลายๆพี่น้องสาม สามสีปนกันของน้ำนี่กะ เพิ่นติดพิษเพิ่นได้กู้ใหม่นะพี่น้องเนาะปกติเวลาเฮานั่งถ่ายเนี่ยพี่น้องโทษนำเนาะ นั่งถ่ายแล้วเฮาจะปิ่น บางคนคิดว่าปิ่นหน้าออกนอก แต่ น้องสะแพงให้ปิ่นหน้าไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นก็ว่าติดพิษปิ่นหน้าไปทางนี้ ปิ่นหน้าเข้าฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามเพิ่น ตามเพิ่นเฮ็ด ตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำพี่น้อง งบประมาณในการเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ถือว่าหนักเติบเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าหนักพี่น้องกะโหลแพงพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแพงพี่น้อง บ่แม่นสิมีแต่กะโหลเนาะ ยังคิดหนักอยู่พี่น้องว่าสิปูกะโหลนี่ คันได้ปูก็ต้องได้ปูเบิดพี่น้องบ่แม่นสิได้ปูแต่ห้องสะเพงเนาะ มันก็จะบ่งามพี่น้องทางเบิ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำพี่น้อง แล้วมาแล้วคือสี งามเบิ่งคือจ้อนะพี่น้องตอนสะเพงตัวนี้นะสะเพง มาเบิ่งคือจะจ้อหนึ่งบัดนี้เพิ่นว่า กว้างอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันก็สิวนะเนาะ กว้างอยู่นะพี่น้องของน้ำเนาะเบิ่ง คือจะจ้อเว้ย ทองสะเพงกะ พี่น้อง สีขาวเนาะพี่น้องเนาะ สีขาวบนสีเทา สีเทาตัวนั้นงาม ผัดเป็นสีเทาตัวนั้นเบิดมันผัดกะสี ยามมันมืดอีกเพราะว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เสร็จสีเทาเบิดยามมันมืด อันนี้เราสิเอา กะโหลเรียบนะพี่น้องเนาะกะโหลทรายเนี่ยเพราะว่า ยานพลาดพี่น้องของน้ำมันต้องพลาดเนาะ ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดคนเดียวคือเก่า ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยมันก็เลยช้า มื้ออื่นพุ่นเลยเนาะมื้อคืนแล้วมันอีกสองสามมื้อพุ่นเลย ฮะ สั่งคนเดียว ทั้งก้อยปูนทั้งแหวกคนเดียว ไปจากซ่าเนี่ย สร้างคนเก่าคนเดิมพี่น้อง แถวนี้บรรยากาศก็เงียบเงียบ บ่เงียบแต่บนร้านอาหารที่เขาเปิดเพลงนะพี่น้องเอ้ย มาอยู่พี่สะแพงคือสิเหงาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้มาอยู่พี่คือสิเหงาพี่น้องเพราะว่ามีไผ ถ้าบ่ยามไปเฮ็ดเวียกนี่โอ้ยสะแพงก็จักสิอยู่กับไผอยู่กับลูกสองคนเพราะว่าพ่อแม่สะแพงก็ ต้องได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ ต้องได้ไปเฮ็ดเวียกมันจักสิย่างบ่ลิ้นนำมัน น้องแถวข้างเรือนพุ่นเลยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็เงียบแต่ว่า จักได้คันเฮามีลูกมีเต้าไปนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันจะบ่เงียบนำลูกนะพี่น้องเนาะ เฮ็ด ประตูประต่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เสาโซ่พี่น้องจักสิ ได้ปูหรือบ่กะโลพังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างบประมาณบ่มีพี่น้องคันได้ปูก็ต้องได้ปูเบิดเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิปูแต่ห้องสะแพง ต้องได้ซื้อสาดน้ำมันมาใส่แล้วก็ผ้ากั้งชั่วคราวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคือคือสะแพงว่าหั่นแหละพี่น้องมันงบประมาณเฮามัน บ่เพียงพอเนาะค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้อง เงินเฮาก็บ่หลายได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย บ่จักสี บักหมอน้อยๆนี่สิออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะจักสิเป็นแนวใดสะแพงก็ถ้าแต่เพิ่นออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแต่รุ่นแต่เพิ่นออกมาว่า เพราะว่าสะแพงก็ เก็บเงินไว้ ออกลูกพี่น้องค่าใช้จ่าย เฮาก็ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสะแพงสิได้ผ่าพี่น้องเพราะว่าการที่เฮาผ่าคลอดนี่ มันจะแพงกว่าเฮาออกธรรมชาติคันออกธรรมชาตินี่ ค่าใช้จ่ายก็จะบ่หลายพี่น้องแต่ถ้าเฮาผ่าคลอดนี่ มันก็จะหนักแน่พี่น้องบ่จัก ค่านั่นค่านี่ค่า ห้องเฮาต้องได้นอนห้องพิเศษนะพี่น้องเนาะคือเมียบ่ลีเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ศึกษามาแต่ว่า เฮาก็อ่ะ ต้องได้ผ่าอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะเพราะ สะแพงไปเอ็กโกสองสามเทื่อลูกสะแพงก็ยังบ่กลับหัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้คานเพิ่นว่า เพิ่นให้คานก็ สะแพงก็บ่ได้คานนะพี่น้องเนาะบ่จักเป็นหยังลูกมันจะบ่กลับหัวพี่น้อง ปกติส่ำนี้มันก็พอกลับแหละพี่น้องเอ้ย แต่ที่สะแพงว่ามันหมอสิออกพี่น้องมันดุดอยู่พี่น้องเอ้ยลูกอะ ห้องน้ำก็ จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยๆเฮ็ดไปสร้างเพิ่นเฮ็ดคนเดียวพี่น้องเพราะว่าเขาสิจ้างหลายคนเพิ่นก็แบบว่าความหมายคือแบบว่า มันก็บ่ได้หนักนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยบ่อยากจ้างหลายคน สะแพงก็สิย่างผลิตน้ำน้องสาวสะแพงก่อนนะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดอีสังอยู่พี่น้องมาฮอดแล้วเนาะ <laughs> จักมาบ่จักแบะพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาตั้งเขาซนเขาได้ เฮ้ย มา โอ้พี่น้องไปเบิ่งมะม่วงก่อน มะม่วงนะพี่น้องเนาะหลายหลายตะกี้เป็นโพนมะม่วงแถวนี้พี่น้อง ว่าเบิ่งต้นมะม่วง เป็นเลยพี่น้องตัวนะ นี่เป็นแล้ว มีแต่บ่ยาวแล้วเพิ่นสิมาจอบนะพี่น้องเนาะเพิ่นมากินสมพี่น้อง ต้นน่ะแห้งดกพี่น้องต้นน้ำม่วงต้น ต้นน้ำม่วงพาลั่นพี่น้องโอ้ต้นนี้สิดก เพิ่นมาจอบกินแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นมากินมะม่วง เพิ่นจะกินมะพร้าวต้นนี้ก็ เอาบ่ได้นะพี่น้องเนาะ สิเข้าไปหาหลานสาวก่อน เสร็จนี่เลย วันนี้เพิ่นบอกไปดิดน้ำซ้ำ เลยออกมา ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย จะแพงเจ็บคอยังอดบ่ได้น้ำยำดินนะ สิว่านะเด้อ ฮ้อน ทางนี้เพิ่นกำลังก่อพี่น้อง อ้าหมอหงเพิ่น เมื่อไรเห็นหมากเนี่ยนะมาเกิดอีกแล้ว หงเอาพี่น้องเนาะ เด้อ โอ้ อยู่พวกก็มีพี่น้อง เป็นอยู่เรือนเลยได้มาหุงเฮือนเพิ่น อันนี้ก็หมักเพชรพี่น้องป้า ก็จะพกไปยังยันแบะกินบ่ ดกดกบ่ เพชรเป็นเพชรนะกะ ตัวนี้เป็นมะหุงพี่น้อง ตะกี้มัน จะบ่เป็นหมากหลายแล้วสินมาใส่ให้นะพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งร้านก่อน ทางที่เพิ่นกำลังก่อสร้างเฮือนกะ ฮ้อนเด้ มา กินบะขนมครกเนี่ยฮะ
ส่วนตีนมันก็แตก
แตกเขาแล้ว
ส่วนตีนก็แตก
แตกแห้งกูก็ อบเอา มา จะเอ จะเอ เห็นแล้วกินเลย ป้อน มีสามป้อนพอดี กินบ่ กินบ่ อืม ห่อนเด้ โอ้กล้วยเพิ่นพี่น้อง กำลังสุกงามงามกล้วยกะ อ้าวอยากกินละสิ อยากกินละสิ อากาศร้อน ร้อนแห้งอะไรไก่ ผมมีเนื้อตำบ่ไก่ข้าวปอกข้าวปุ้น ไก่
ฮะ
ผมมีข้าวปุ้นตำบ่
อ๋อ
อยากละสิ ไม่เอ้ย อยากบ่ อยากบ่ลูกสมูดูสมู อะจมู จมูจมู
เมื่อใดไปเฮ็ดไปฮะ
ฮะ
เมื่อใดไปเฮ็ดไป
จักแล้ว ไม่ ด้านสาวขี้ดื้อนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลูกอ่อนหน่อไม้เนาะเห็นยังก็อยากนะฮะ กำลังกินกินบกกล้วยทำไม
กินอะไรเดียว กินบ่เป็น
เป็นวัดในเมื่อคืนนี้นอนกับจำปิดขี้มูกตันดัง กินน้ำเย็นแล้วมันโหนเนาะ อากาศโหนโหนถุยาไหม ถุยา
สิตกบ่แม่
ถุยาอันไหนนี่ไหน ไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน ไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน ไหนนี่ไหนดิถุยาเลยถุยาเลย เฮียนเอาเลยนะลูกเนาะ บ่เฮียนตอนนี้สิเฮียนตอนใด
ตุยานะแม่ ตุยานะแม่
เป็นแต่พรกับสมูบ่สมูดิ หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยเจ้าหน่อย เจ้าหน่อยบักห้ำใหญ่กะออกมาลิ้นน้ำแล้วนางไม้กะยุมน้องแล้วบัดนี้
ไม่สโม
จมู จมูจมู บ๊ายบาย สุยาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายดูบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย ฮอนแท้ฮอนว่าพี่น้องใส่ชุดคลุมก็บ่ได้ดอก มันแห้งคาชุดคลุมค่ะ เดี๋ยวลูกอยากกินน้ำเนี่ยมันฮ้อนนะพี่ เมื่อยเมื่อยใกล้สิคลอดเลย ท้องกับปั้นวิแข่งกับปั้นเมื่อคืน ว่าสิไปเมื่ออื่นไปสวรรค์ ไปให้เป็นเอโกหายชวนบ่ยาไปสวรรค์มื้อ เอาแล้ว ท้องกับปั้นเนาะพี่น้องน้อย
อย่า
ใส่ชุดสีดำมันหักสิบ่เห็น เมื่อยพี่น้องเอ้ยใกล้สิคลอดแล้วแห้งเมื่อย ลุกก็ยากลุกก็ยังยากไกเห็นยังก็ยาก ตอนท้องกัน หนึ่งเดือนหาหกเดือนนี่ธรรมดา บัดเข่าอัน แปดห้าเก้านี่ป้าตะ ปวดเมื่อยเลย นอนก็ยากไปใช้ก็ยาก ย่างร้ายก็บ่ได้นอนร้ายก็บ่ได้ อ้าสีตั้งไข่แล้วบ่นี่ฮะ
ตาวิชาการ
ไข่ไข่ไข่ อย่างนี้ลูกอยากไปน้ำป่าบ่มะ กิ๊ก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  เอา ทางไหนกัน เบิ่งยัง
บรรดาไก่น้อย
เบิ่งไก่บ่
ออกมาจากไข่ฮ้องจิบจิบอยู่ในฮัง แต่ก็ยังมีอีกหน่วยหนึ่ง
พี่น้อง ออกมาสูดอากาศแถวนอกเนาะพาร้านเพิ่นออกมา ไม่เอ้ย ไม่ไม่ก็อยาก อากาศสำนี้ก็ดีดีนะพี่น้องเนาะอากาศสำนี้ หัวควายยังทันเขาคอกซ้ำ อากาศดีสำนี้พี่น้อง ตะเวนตกดินแล้วมันก็ อากาศเย็นนะพี่น้องนะ สะแพงกับสิคอพี่ขิบแล้วนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาหลอก เบิ่งเฮือนนะพี่น้องเนาะทงไห้ทงนาแล้วก็มาหลินกับหลานพี่น้อง อ่าสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจน้ำพอพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คำให้กำลังใจสะแพงตลอดมาพี่น้องถ้าสะแพงเห็นผิดพลาดประการใดเว้าบ่ถึกบ่ต้องบ่เจอบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยน้ำพอพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆพี่น้องสะแพงก็ขอพรในใจให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้จะมีในคลิปนี้ก็กราบสบายดี